ใช้เลขมงคลห้าหกหกห้าแล้วไม่เกิดผลลัพธ์ใช้เลขห้าเก้าเก้าห้าก็ไม่เกิดผลลัพธ์ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่มาตอบคอมเมนต์นะคะบอกว่าเนี่ยฉันเคยใช้เลขมงคลแล้วไม่เห็นเกิดผลลัพธ์เลยนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และก็ขอตอบในมุมมองสองอย่างนะคะสิ่งแรกเลยก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกๆวิชาในเรื่องของศาสตร์ตัวเลขอยากจะบอกว่าศาสตร์เลขมงคลนะคะหรือเบอร์โทรศัพท์หรือตัวเลขรหัสเบอร์มือถือเนี่ยมีทั้งศาสตร์ธาตุน้ำศาสตร์ธาตุไฟศาสตร์พีระมิดศาสตร์กาลกินีคำว่ามงคลนะคะมันมีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์หลายๆคนพูดเหมือนเหมือนกันแล้วก็มีความชัดเจนเหมือนเหมือนกันก็คือมงคลน่ะมันจะต้องเป็นมงคลต่อตัวเราที่เรานำไปใช้ประโยชน์ซึ่งนะคะอันนี้มันตรงคอนเซปต์ในมุมมองของที่สองของครูยุ้ยคือเลขศาสตร์ยาแรงเลขแรงๆใช้ได้แค่บางคนช่องที่ครูยุ้ยถนัดหรือช่องที่ครูยุ้ยกำลังจัดให้กับลูกศิษย์ทุกๆคนทุกๆเคสนะคะคือศาสตร์ครูยุ้ยเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องการทำมาหากินคุณเป็นนักธุรกิจเลขอะไรที่มันจะเหมาะสมให้กับตัวเราถ้าคุณจะใช้เลขห้าเก้า เก้าห้าคุณทำอาชีพอะไรหรือจะใช้ห้าหกอายุประมาณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นบางคนนะคะ ใช้เลขมงคลหกห้าห้าหกแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนื่องจากว่ามันไม่ได้สอดคล้องกับหน้าที่การงานมันไม่ได้สอดคล้องใน สัมมาอาชีพในธุรกรรมที่คุณโฟกัสหรือความพยายามเช่นบางคนเอื่อยๆเฉยๆเพราะเลขห้าหกหกห้านะคะเป็นเลขของด้านสติปัญญาและรับโอกาสแต่ถ้าพูดถึงเรื่องรหัสตัวเลขการเงินมันก็จะเหมาะกับผู้สูงอายุที่ธุรกิจสบายไปแล้วนะคะร่ำรวยไปแล้วหรือไม่ก็คนที่ เขานะคะถึงเวลาเปิดฐานบุญฐานทรัพย์บารมีเหมาะก็เอ่อเอาง่ายๆว่าเหมาะกับผู้สูงอายุซะมากกว่าในศาสตร์ของครูยุ้ยเพราะฉะนั้นองค์ประกอบเวลาที่ครูยุ้ยจะให้คำว่ามงคลใครสักคนหนึ่งนะคะครูยุ้ยจะดูปัจจัยหลายๆอย่างหนึ่งดูเลขท้ายบัตรประชาชนสองดูหน้าที่การงานนะคะสามนะคะดูอายุด้วยนะคะวัยรุ่นนะคะวัยกลางคนวัยสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะคะดูตรงนี้เป็นจุดประเด็นสำคัญด้วยมันไม่ใช่แค่ว่าเนี่ยเอ่อพี่ search มานะพี่มีความรู้เรื่องตัวเลขเก้าห้านะมีความรู้เลขหกห้านะพี่ต้องการใช้เลขนี้นี้นี้นะได้ค่ะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนใช้สัมผัสแล้วก็ต้องขอชื่นชมนะคะคนที่มาตอบคอมเมนต์หรือคนที่มีประสบการณ์แล้วเขาจะมีความชัดเจนเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างค่ะไม่มีครูบาอาจารย์คนไหน เอ่อเป็นพลังงานที่ผิดจนกว่าเราจะได้เกิดการทดลองว่าอ้อเราเหมาะในรูปแบบไหนบางคนมีความปักใจในเชื่อในเรื่องของศาสตร์กาลกินีห้ามมีเลขสี่ห้ามมีเลขห้าห้ามมีเลขนั้นเอาเป็นว่าให้มันเป็นมงคลต่อในตัวของคุณนะคะว่าคุณชอบลักษณะแบบไหนแต่ถ้าใครรู้สึกว่า ดูมาหลายที่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะลองเช็คพลังงานเลขศาสตร์ยาแรง ก็ลองส่งคลื่นพลังงานเข้ามาดูได้เลยนะคะ